สตรีมปิดประตู
ตีปิดประตูไอ้เหี้ยไม่โคตรโหด เดี๋ยวไหนว่าปืนใหม่ อ๋ออยู่ลูกซองใช่ไหม
เกาะผมได้8 ตัวแล้วนี่หว่า เฮ้ย
<laughs> ไม่จุดพลุ
เปิดประตูรถ
ฉลองไง เฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงระเบียงไหวทัด
มันส่องเอ้ยเหี้ยไปทีเวนนะ
ไม่ตายเลย
โอ้เยโด ตายแล้วน่ะตายแล้วน่ะแรงแล้วน่ะไม่ใช่
เอาเดี๋ยวมึงตายดิ
What do you need exactly?
เหมือนรถโดนยึดนะ
Okay, so you're in serious trouble and you need my help.
โอเค หายละ โอ้โหเฮีย
Okay.
โอ้ดูวิ่งตามกูมาดิเป็นขบวนเลยเอ้ากูเดินชนมัน
ได้ยาวมากเลย ตอนจน
เดี๋ยวกูจ่ายค่าปรับแป๊บนึง
เฮ้ยต้องเข้าประตูนี้เข้าประตูนี้เลย
ไม่มันต้องจ่ายค่าปรับได้แล้วเนี่ย250โอ้ยมันจะไปไหนวะเนี่ย
นึกว่าฟาส
เดี๋ยวฟ้าเราถ่ายหนังอยู่อะ กูแม่งตันชัวร์ข้างหน้าไอ้เหี้ย แต่ไม่ตันว่ะ ไอ้เหี้ยแม่ง
ทันไหมครับทันไหม
ไม่ทัน รถเยอะ
เฮ้ยคนบินคนบิน คนบิน
ไหน
ตกไปไหนวะ น้ำมันหมด โอ้โห ดู เกิดอ๋อไม่ไกลไม่ไกล
โทษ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  มาจอด เดี๋ยวกูปาระเบิดไปก่อนเหมือนเดิมแป๊บนึง เตรียมพร้อมระเบิดปุ๊บไปปั๊บ อ๋อ ไอ้เอ้ยอย่าเว้ยแรงกว่าครับไปโคแมกนัมแรงกว่าเห็นโอ้ยมันต้องเบียดเข้าตรงนี้แล้ว ไอ้เหี้ยไม่งชน ไอ้เหี้ยไม่จังไรที่หมายตัด โอเคสมบูรณ์ละ
อืม
ไป นี่แน่ โดนแล้วโอ้ย
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ลอยขึ้นตึก ไอ้เหี้ยไม่ลอยขึ้นตึกเฉยเลย ไอ้ย่าไอ้ย่าเขาเท่เลย ไปป้า
สุขสันต์วัน Independence Day ครับท่านตำรวจ เรารักอเมริกาครับ
I love America
เออ
ไม่มองหน้า เอาไอ้เหี้ยไม่
เอาเชี่ยอะไรเนี่ย เออมองหน้าแล้วไม่พอใจว่ะ
อย่ามองหน้าแม่งยิงเฉยไอ้สัตว์ ตอนนี้เราก็ถึงชายหาดแล้วนะครับ มาทำอะไรดีเนี่ย
มันนั่งไม่ได้ไงถ้านั่งได้ก็ดีดิ
เฮ้ยชายหาดต้องทำอะไรครับ มาทะเลทั้งที
ดูพระ ดูพระอาทิตย์ตกนะเออสวยปะล่ะ
แสบตาอ่ะ อย่างนี้มันต้องกินเบียร์แล้ว
ฉลอง
มาชายหาดอย่างนี้
ฉลองอ้าว
อยู่นี่อยู่นี่
วู้ฮู้
เดินอยู่ไหนวะลืมมันเนี่ยเนี่ย snack นี่ไง กินเบียร์ฉลอง
วันชาติอเมริกาครับ หรือเปล่า
วันชาติอเมริกาไง ฉลองวันชาติอเมริกาหน่อย ยิงอย่างเดียวครับ แม่งมันถูก
ตังก็ไม่ใช่จะมีนะครับ <laughs> ยิงอย่างเดียว
ดังก็ไม่ใช่จะมีนะมึงยิงอย่างเอายิงเอายิงเอาเนี่ย เอ้
เออจบครับจบจบ
ย กูไม่ตายว่ะ เอากูตาย ไฟไม่ตาย ตายคอตายมือข้างปัดเหล้าเลยไอ้เหี้ย มันต่อยกูเฉยเลยไอ้เหี้ย มาดิ ต่อยกูให้โดนนะ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ต่อยกูโดนด้วยไอ้เหี้ยปิวเลย
ตะวันลับขอบฟ้าเป็นสัญญาสัญญาที่แท้ใจ
เอาดิเอาดิเอามึงต่อยมึงไม่โดนกูหรอกโอ๊ยโอ๊ยไอ้เหี้ยดูดิ
กระโดดนะเถอะ
เอาไอ้เหี้ยผลักกูปิวเดี๋ยวก่อนอย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำ
เอ ออุ้ยซ้ำนี่ซ้ำ ล้มให้ซ้ำล้มให้ซ้ำ กระโดดนะกระโดดนะกระโดดนะ
เอาแรกโอ้ยเหี้ยปิวเลยไอ้เหี้ยจะตายแล้ว หลังแอนไอ้เหี้ยแม่งหลังแอนเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งจังไร
โอ้ย แหก แหกให้หนูดูทำไมคะ
แม่งจังไรใช่ไหมไอ้สัตว์เนี่ย
ถ่ายรูปถ่ายรูปแหกแหก
สวัสดีน้องสาว เอา
อือขวางขวาง
มึงตายไปจีบเขาเลยเหี้ยแล้วเขาวิ่งหนีนะ
ขวาง ไม้พี่ตบตูดสักหนึ่งที่อื้อนี่นี่ ตบแรงไปหน่อยหัวทิ่มเลย
ตบเลยไปเลยหัวที่มึง กูทับอะไรเปล่าวะครับ
ฮะ
กูทับไปอยู่เปล่าวะรถมึงมันจอดมันล้อไม่ตรงไว้ครับ
พับศพเนี่ยนะครับ
ไอ้เหี้ยไม่เอาเด้งเด้งไอ้เหี้ยเอาเด้งเอาเด้งแม่งเด้ง เอาเฮ้ย อ๋อเป็นคนจรจัดเว้ยแถวเนี้ย
<laughs>
ดูดิเขาเยอะตาย อ๋อ
เอา
มึงไปเตะเขาทำไมวะน่ะ โอ้แม่งสงสารลุงชิบหายแม่งเขาคงจะขาดอาหารไว้อ่ะเอาน้อยหนา กูให้
เฮ้ยเฮ้ย
เขาหิวข้าวไงไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยแม่งลอยเลย โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเอา
ถ้าอย่างนั้นก็ไปคุยกับรากมะม่วงเถอะ ไปคุยกับรากมะม่วง
เออ
ไม่เอา
เอ้าล้อแตกไปข้างนึงแล้วเนี่ย
<laughs> ล้อแตก <laughs> จะมาแตมแบบนี้อะไร
ไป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 เกียร์มันไปมาเหยียบ
เอาหอแม่งวาร์ปได้
จะเหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบหนูมุด
<laughs> มาชนตายเอง
เอ้ยเหี้ยหน้ารถเลี้ยวไม่ได้พี่เต้นดู
เออเห็นแล้วรถแม่งไปแล้วรถ สีดาวแล้ว
ใครก็ได้มาเลี้ยวรถได้หน่อย
ไม่มีล้อ
จะถึงไหมเนี่ยวันนี้จะถึงไหมเนี่ย
อย่าไปหยอกนะ
อ้าเรียบร้อย
เอาจริงผิด ไม่เสียตังค์ด้วย
ได้ตังค์
ไม่เสียตังค์เลยเว้ย
เอาเอาสวัสดเอา
ยิงอะไรอ่ะใครยิงอะไรอ่ะ
สวัสดแม่ง
อย่ายิงสิอย่ายิงสิ
สู้กับรถถังด้วยตอนนี้ คนสู้กับรถถังเว้ย
เรียบร้อย
ไปไงล่ะ
โอ้
ไปไงล่ะ
มันที่หายโคตรมันอ่ะ
ใหม่แล้วกลับบ้านก่อน
I love America พี่ I love America
I love America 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 I love America
อ๋อเอ้ย สะดุ้งสะดุ้งเดินจนเดินจนสะดุ้ง
<laughs>
สภาพเหมือนเหนื่อยกันมากเลยดูดิเดินแบบคอตกกันหมดเลย
เอ้า เฮ้ยสัตว์
ไปแล้ว โอ้ยโดนยิงโดนยิง มันยิงผม
ลอย
<laughs>
ล้างรถให้เนี่ยโถเอ้ย
ติดตามชีวิตนักเลงขายน้ำ เคยโดนยิงข้างหลังเลยฮอยิงพี่การอะ <laughs> ยังเอาปืนฉีดน้ำ
สกัดตำรวจไว้นะสกัดตำรวจไว้เดี๋ยวพี่จัดการฮอ
มันมาอีกคันแล้วทัดข้างหลัง
อ้ว
มาเที่ยวมาเที่ยว
ไม่ได้คุ้มกันได้เลยไอ้สัตว์
หลับคารถเรียบร้อย
กูไม่ไหวแล้วเซนพากูไปฮอหน่อย สัตว์
รีวินจิครับพ่ออะไรนะ ขอตำรวจจะชนโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไปไป
สู้เว้ยสู้เว้ย ชนแม่งไอ้สัตว์มาเหี้ย
พี่ ไฟลุกแล้วน่ะ <laughs> จมน้ำเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ ไว้ เอ้ยจมน้ำจมน้ำ <laughs> โอ้ยแม่งเอ้ยทัดรับที
ตามพี่ผมติ่ง
เฮ้ยติดเด็ดติดเด็ด
ตีเทนนิสแบบใหม่ใช่ไหมเนี่ย นี่คือการตีเทนนิสแบบใหม่ใช่ไหม
เอ้ย
ตีเทนนิสแบบใหม่
เอ้ยเอาดิเอาดิ
โอ้โหไม่ตีเทนนิสแบบใหม่ ไม่ตีเทนนิส
อือ
เอาเฮ้ย
เรียบร้อย
ติดตัวเองเหี้ย
เออ
มาครับพอเราฟังฝั่งนู้น มาเริ่ม
เรียบร้อยชนะ เฮ้ย
เป็นกากว่ะ
<laughs> วู้ฮู้ยัดกากว่า วะ วิไอปลามาโคตรแม่น
ดูอยู่นี่อยู่โคตรไกลอ่ะ